สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ไปนากระติกน้ำมันอยู่ใส่ละ วันนี้ก็จะได้ไปซื้อน้ำมันให้ลุง เอาแล้วบอกเกิบบูดนั่น ลืมอีกแล้ววะแม่ ขี้หินได้ทางไตฮะ จักเศษไม้เศษหญ้า เตรียมของไปไถนาแต่เช้านะ อ้าว แมลงวันนี่ หมวกดิ ถิ่มไว้
ไปก็บ่ใส่
พูดอ่ะ ถิ่มไว้หน้าป่ะแม่ น่ะ โอ้ย เดี๋ยวล้างหน้าก็จะไปซื้อน้ำมันแล้วก็ออกไป ลุงเสือก็จะไปนาแล้วนะ ภาษาก็อุ่นแกงเห็ดนะ เมื่อคืนกลับมาถึงบ้านก็ทุ่มครึ่งนะคะ เพราะว่าเขารำค่ำเนาะ กว่าย่าจะไปซื้อผลไม้มา มันก็ 6 โมงพู้นนะ 6 โมงเย็นนะคะ ก็เลยได้รำมืดเนาะ กลับมาถึงบ้านทุ่มครึ่ง พอดีลุงเสือก็กำลังแกงเห็ด ลุงเสือทำกับข้าวกินเองเมื่อคืนนะคะ นี่ป้าสาก็จะปิ้งปลาลาแดกนะคะ เดี๋ยวซอยหอมแดงใส่จักหน่อยนะคะ ปิ้งปลาลาแดกตัวเดียวก็พอมั้ง เดี๋ยวปิ้งสองตัวไว้ให้บิ๊กตัวหนึ่ง เดี๋ยวซอยหอมแดงใส่จักหน่อยนะคะ มันเหมือนปลาที่เขาทอดแล้วนี่ FC ปลาทอดแล้ว มันไม่ใช่ปลาร้านะ ปลาทอดแล้ว แบบว่าเขาหมักแล้วเขาทอด ก็เลยเอามาอุ่นอีกเนาะ ปิ้ง จริงๆ มันก็น่าจะสุกแล้วแหละ เราก็มาห่อใบตองปิ้งใส่หอมแดงอีก ใบตองกับกรอบ แตกหมด กรอบกรอบกรอบ ปิ้งจักหน่อยนะ เหล็กปิ้งลุงเสือเอาไว้สะใดเนาะ เดี๋ยวให้ใบตองมันถูกไฟก่อนแล้วค่อยพับเนาะ พับบ่ได้นะ FC ตอนนี้มันแตก ลุงเสือก็ติดสตาร์ทรถแล้ว เดี๋ยวป้าสาจะล้างหน้านะ แล้วก็ไปซื้อน้ำมันนะ แล้วก็ออกไปทีหลังนะคะ กินเอาเพราะมันฮ้อน เพราะว่าปลามันก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าสาก็จะมาเอาน้ำตาลนะใส่กระปุกไปไว้นานะคะ แล้วก็ยังเหลือรสดีนะคะ ป้าสาก็ล้างกระปุกไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยซื้อมาใส่ เดี๋ยวออกไปแล้วก็เอาออกไปไว้นานะคะ เนาะ เวลานี้แหละ ช่วงเวลาทำนาเครื่องครัวก็จะต้องเป็นสองชุดนะคะ เพราะฉะนั้นนะ กระปุกก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ป้าสาก็จะเอาไปไว้นาชุดหนึ่ง กระปุกน้ำตาล กระปุกผงชูรส กระปุกรสดี กระปุกเกลือ กระปุกปลาร้านะคะ น้ำปลา มีหมดทุกอย่างเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าไปนาเราก็ทำครัวเหมือนกันนะคะ พริกหอมแดงกระเทียมนะคะ เอาไปหมดนะคะ
นอนเพื่อ 19 แล้วอยู่แล้วเหรอ นอนพันหล่อ
19 เบอร์
ฮะ
สี่โต๊ะบ่แม่นบ่ ลูกน้องไปไสมื้อนี้คือบ่เห็น หมาน้อยไปทางใดมื้อนี้คือบ่เห็นแล่นนำก้นรถ ออกไปก่อนละบ่ วันนี้ลุงเสือต้องเอารองเท้าบูทไปใส่ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นหินนะคะ จากหินจากหนามนะ เมื่อวานตีนเพิ่นบาดเบิดเพิ่นว่า วันนี้ต้องเตรียมรองเท้าบูทไปใส่ บ่ได้นะคะ เดี๋ยวปิ้งปลาสุกป้าสาก็จะไปซื้อน้ำมันให้ลุงเสือ น้ำมันแล้วก็น็อตนะคะ น็อตขันล้อรถไถ วันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ เพราะข้างล่างมันไถยากนะ FC หินนะคะ ทั้งหินทั้งหญ้าก็เยอะ เพราะว่ามันยังไม่มีน้ำเนาะ น้ำยังไม่ท่วมนะคะ ถ้าเสร็จข้างล่างก็ข้างบนก็เหลือล็อกน้อยๆ สามสี่ล็อกนะคะ ก็จะเสร็จนะคะ ไถเสร็จก็จะเอากล้าอีกนะคะ อ้าว ว่าสิเอาข้าวปลูกลงแช่ ลุงเสือลืมแล้วบ่ ไปแล้วหมาน้อย เอาขึ้นรถไถมันก็ไม่ให้จับเนาะ มันก็ได้แต่วิ่งตามแหละนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ